สวัสดีครับ พบกับดวงชะตาพยากรณ์ เป็นช่องที่นำเสนอในเรื่องของการเสี่ยงทายในเรื่องต่างๆ และการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งเป็นการทำนายเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น หากท่านรับชมรับฟังแล้วมีความชื่นชอบ รบกวนทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน และจะได้ไม่พลาดการเสี่ยงทาย และการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง สิบสอง ราศีในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
ชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีความเครียด ความกังวล มีเรื่องให้ปวดหัว ให้คิดมาก ให้คิดไม่ตก รวมไปถึงจะต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วย โรคที่เกิดจากความเครียด โรคซึมเศร้า โรคไมเกรนด้วยนะครับ แนะนำนะครับ ให้ลองพูดคุย ลองปรึกษา ลองขอคำแนะนำจากคนที่รู้จัก จากคนที่ไว้ใจ จากคนที่พูดคุยแล้วสบายใจ สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง ถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะช่วยจัดการแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ก็จะช่วยให้สบายใจ ผ่อนคลาย เป็นการเยียวยาทางจิตใจขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ ด้านการงาน สำหรับผู้ที่ยังว่างงานนะครับ ถ้าช่วงนี้ยังไม่ได้ทำอะไร ถึงเวลาที่ต้องลงมือลงแรงทำแล้วนะครับ อย่าชักช้ารีรอเสียโอกาส อยากทำอะไร อยากทำงานด้านไหน ควรคิดควรตัดสินใจได้แล้ว ถ้าอยากทำงานบริษัท หน่วยงานองค์กร ก็ต้องรีบไปสมัคร ไปหว่านไปสมัครไว้นะครับ แต่ถ้าอยากประกอบกิจการการงาน ก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ ไปหาที่หาทำเล ไปหาเงินทุน ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ เพราะว่ามีโชคช่วย มีโชคสนับสนุน จะมีโอกาสสำเร็จสมหวังสมดังใจตามที่ต้องการนะครับ ส่วนคนที่ทำงานมีงานทำแล้ว ช่วงเวลานี้จะมีความมั่นคง สามารถตั้งหลักตั้งตัวได้ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรค แต่ถ้ามีปัญหาหรือมีอุปสรรคเข้ามา ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคดังกล่าว ได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ ตามความรู้ความสามารถของตน เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข เป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่งของคนที่ทำงานแล้วนะครับ ด้านการเงิน ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีเช่นกันนะครับ มีโอกาสได้เงินมาอย่างฟุกๆ ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินมาอย่างไม่คาดฝัน มีโอกาสได้โชคได้ลาภเล็กๆน้อยๆ ซึ่งจะรวมไปถึงการเสี่ยงโชคด้วยนะครับ แต่อย่าคาดหวังโชคลาภใหญ่โตนะครับ ดังนั้นเสี่ยงเอาพอสนุก เสี่ยงเอาพอประมาณ ที่สำคัญเมื่อได้รับโชคได้รับลาภแล้ว แนะนำให้ปิดปาก ปิดเงียบ ไม่ควรที่จะแสดงออก ควรเก็บงำความดีใจไว้กับตัวเองก็พอ รวมไปถึงอย่าเพิ่งเดินทาง อย่าเพิ่งไปไหนมาไหนในช่วงเวลานี้จะดีกว่า ถือว่าเป็นเคล็ดนะครับ เงินทองที่เข้ามาง่าย ก็มีโอกาสที่จะออกไปง่ายด้วยเช่นกัน ด้านความรัก คนโสด หากยังไม่มีคนคุย หากยังไม่พบเจอใคร อยู่คนเดียว อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย แนะนำให้เดินทาง ให้หาเรื่องเดินทางไปนู่นไปนี่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยเหตุใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเรียน การฝึกอบรม การท่องเที่ยว จะมีโอกาสได้พบเจอคนที่อบอุ่น คนที่เป็นผู้ใหญ่ คนที่ดูใจดี มีเมตตา ถ้าเจอคนลักษณะดังกล่าว แล้วมีโอกาสได้ทำความรู้จัก ก็ลองเปิดตัวเปิดใจ ลองพูดคุยกันก็ไม่เสียหายนะครับ ส่วนคนที่มีคนคุย อยู่ในช่วงเลือก อยู่ในช่วงคัดสรร ยังลังเลอยู่ แนะนำให้เลือกคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นคนอบอุ่น ใจดี เอาอกเอาใจเก่ง จะมีโอกาสได้สละโสดก็คราวนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ในด้านความรักจะมีความห่วงใยใส่ใจต่อกัน ดูแลกัน ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เร่าร้อนซาบซ่านซาบซ่า แต่ก็อบอุ่น สุขใจ แต่ต้องระวังนะครับ อย่าเจ้ากี้เจ้าการ อย่าจัดการ อย่าคอยควบคุมจนเกินไป อย่าเอาความคิดของตนเป็นใหญ่ อย่าใช้ความห่วงใยความเป็นห่วง เป็นข้ออ้างในการควบคุมอีกฝ่าย ไม่เช่นนั้นสิ่งดีๆ ความรักดีๆ ก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นกันนะครับ